นะครับ กลั่นแกล้งและพยายามทำทุกอย่าง ให้มันหาเงินมาไว้เยอะๆเอามาไว้เก็บให้แม่ นะครับเห็นไหมล่ะ นี่แหละเอามาไว้เก็บให้แม่ดูไอ้พวกนี้นะครับที่มันกระทำชำ ชำเรากับเขาเนี่ย เออนะครับ โจรมันทำอะไรนะครับคนร้ายมันต้องทิ้งหลักฐานไว้ทุกๆคดีนะครับไม่รอด นะครับอย่างคดีอย่างนี้ไม่เชื่อคอยดูนะครับ ไม่เชื่อคอยดูนะวันทำแผนนะครับเราจะได้รู้ว่ามันไปทางไหนเป็นทางไหนนะครับ เห็นไหมล่ะมันมีสองทาง นะ <laughs> ครับเออหนึ่งถ้าทำแผนก็ติดคุกตลอดชีวิตอาจมีสิบรอบถ้าไม่ทำแผน นะครับนั่นก็คือประหารไง คนเรามันต้องรักตัวกลัวตาย นะครับ เยี่ยมมากเลยลุงมงคลนะครับเรียกมาหาจำเลยนะครับขอให้เรียกนะครับนะครับบ่อยๆนะครับว่า นี่นะครับ Life of the Beautiful นะครับนะอืม เนี่ย ใส่ฟุดินหัวใจสามดวงนะครับว่า ออกไปเที่ยวข้างนอกมาหาตาก่อนนะครับลุง นะครับออกไปเที่ยวห้อง น้องตาก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับนะก็ดึกแล้วนะครับมันห้าทุ่มกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็แยกย้ายกันไปนอนเดี๋ยวค่อยคุยกันวันหลัง นะครับไอ้กลุ่มพวกนี้นะครับผลสุดท้ายแล้วนะครับเห็นไหมล่ะหลายๆช่องพ่อนักบุญทั้งหลาย นะครับ พ่อนักบุญทั้งหลายนี่นะครับสายบุญนะครับ นัดกันมาถล่มน้าแต <laughs> ว่าอ่าอ่านะครับเขาปกป้องผลประโยชน์ของเขานะครับพวกนี้เขาคอยปกป้องผลประโยชน์ของเขาแค่นั้น นะครับถามว่าเขารักจำเลยไหมไม่รักจริงหรอก นะครับเขาเข้ามาเพื่อทำผลประโยชน์เขาก็ต้องปกป้องผลประโยชน์โดยนะครับหลอกให้ เอฟ ซี นะครับโดยหลอกให้ เอฟ ซี มันเป็นเพื่อนร่วมปกป้อง นะครับเพราะ เอฟ ซี มันจะต้อง เอฟ ซี จะต้องได้รับนะครับนะครับนะครับเพราะสินค้าทุกอย่างที่พวกนี้เข้ามามันจะต้องขายให้ เอฟ ซี นะครับมันขายให้คนอื่นไม่ได้หรอก นะครับมันพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อล่อหลอกล่อลวงดึงให้ เอฟ ซี อยู่กับพวกเขาจนได้ นะครับแล้วก็ที่เราเหมือนที่เราคุยกันมา เอฟ ซี เหล่านี้นะครับก็ เขาก็ มีปัญหาในด้านสมองนะครับมีปัญหาในด้านความคิดมีปัญหาในด้านตรึกตรอง นะครับเขาเรียกว่า เอฟ ซี เหล่านี้ไร้ซึ่งวุฒิภาวะในด้านความคิดนะครับอืมอ่าในวันข้างหน้าอาจจะมีคนรักษาได้ นะครับ คำว่าไร้วุฒิภาวะในด้านความคิดเหล่านี้นะครับเออเขาไม่รู้จักแยกแยะอันไหนดีอันไหนไม่ดีอันไหนชั่วอันไหนไม่ชั่ว เขาแยกแยะไม่ออกนะครับเขาแยกแยะไม่ออกนะครับทุกวันเนี่ยก็ยังพากันไปสรรเสริญเยินยออีดากดำเห็นไหมล่ะ อ่า เคยหนีคดีในชั้นศาล นะครับไม่ไปศาลเรียกไม่ไปนะครับหนีหนูเขาไปจนตัวอยู่ที่เกาะช้าง เห็นไหมล่ะ จนตัวที่เกาะช้างในคดี หนีนะครับหนีหนีคดี ร่วมกันฉ้อโกงสองล้านกว่าบาท นะผลสุดท้ายนะครับเขาก็ยึดรถยึดอะไรไว้ เห็นไหมรถก็โดนยึดไปแล้ว เห็นไหมแต่ เอฟ ซี ก็ยังหน้ามืดตามัว นะครับไปหลงติดตามไปหลงดูเขาไปหลงเชื่อฟังเขา เอฟ ซี เหล่านี้เขาเรียกว่า ไม่มีนะครับขาดซึ่งวุฒิในด้านความคิดในด้านการพิจารณาเขาขาดตรงนี้เราก็ไม่ว่าเขา นะครับอ่านะครับมันไม่เหมือนกัน นะครับอ่าชื่อเล่นชื่อแพทค่ะโอ้คุณแพทนะครับนะ Alright is the beautiful นะครับนะเอาคุณแพทย์คุณแพทย์นะครับ <laughs> คุณแพทย์นะครับนะอายินดีชีลายรู้จักนะครับนะ คุณแพทย์ กำแหงละ รู้ว่าดูอยู่โอ้ อิ้วนะครับนะสำหรับคลิปนี้ลุงมงคลก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับแอดมินและก็ทุกๆช่องนะครับ ที่ได้รับเข้ามาฟังมาชมกันนะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ ในช่องของเรานะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ